ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift Power You Up FIFA Online สี่ Anniversary เทศกาลความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มกันได้ที่ FIFA Online สี่ เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน พี ซี และมือถือได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เรือแฟนจัดหนักจัดเต็มทัวร์แดงเดือด ลุ้นเชียร์ปีศาจแดงติดขอบสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตุลาคมนี้สนใจ แอดไลน์เลยครับ แอท เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกับเพื่อนๆคอเดียวกันเรื่องปีศาจแดง ผมฝากลิงก์ไปที่ Tier One Club Open Chat ด้านล่างนะครับ และท่านไหนที่อยากจะช่วยสนับสนุนช่องดูบอลกับแนทเป็นชาว Stretford Enders เหมือนกับเชียร์ผีแดงบนอัฒจันทร์ Stretford End ไปพร้อมๆกัน ผมเปิดรับสมัคร Membership แล้วเพียง แปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เพียงท่านคลิกปุ่มสมัครหรือว่าจอยด้านข้างปุ่ม Subscribe ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ท่านคือส่วนสำคัญมากทำให้ดูบอลกับแนทนั้น เติบโตขึ้นต่อไปครับไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากคลิปตัวนี้เผยแพร่นะครับ เจดอน ซานโชน่าจะเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้ว จากกำหนดการจัดจำหน่ายชุดแข่งใหม่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมครับ ซึ่งล่าสุดเจดอนก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าเขาทำเต็มที่แล้วจริงๆกับจุดโทษในเกมกับอิตาลี เขาซ้อมกับการยิงจุดโทษหนักมากๆ และแค่วันนั้นมันยิงไม่เข้าแล้วครับ เจดอนขอโทษกับแฟนบอลทีมชาติอังกฤษทุกคนนะครับ เขายืนยันนะครับว่าเขาและมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยเห็นทุกคอมเมนต์ที่เหยียดสีผิวและก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ และเขาจะมุ่งมั่นกลับมาสู้ใหม่ เพื่อแฟนๆที่รักเขาทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวปีศาจแดงนะเจดอน พวกเราจะดูแลนายให้ดีที่สุดเลยสำหรับข่าวซื้อขายวันนี้มาเพียบเลยนะครับ เริ่มที่เคเลนทิปเปียครับ สถานการณ์ล่าสุดจากแมตต์ลอและเจมส์ตักเกอร์ ผู้สื่อข่าวที่หนึ่งจากเทเลกราฟระบุว่าตัวนักเตะกำลังรอข้อเสนอใหม่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากก่อนหน้านี้ปีศาจแดงเคยยื่นข้อเสนอไปที่แอตเลติโกมาดริดราวๆ สิบ ล้านปอนด์เป็นข้อเสนออย่างเชิงเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แน่นอนนะครับว่าทีมรามีปฏิเสธไป และก็ยืนยันนะครับว่าต้องการอย่างน้อย สามสิบ ล้านปอนด์กับสัญญานักเตะที่เหลือเพียงแค่ปีเดียวครับอย่างไรก็ตามนะครับ งบของทีมมีจำกัดครับ และด้วยยูไนเต็ดเนี่ยยังชั่งใจว่าดีลที่ สาม ต่อจากเจดอนซานโชและเซนเตอร์แบ็กคนใหม่จะเลือกตำแหน่งมิดฟิลด์หรือว่าแบ็กขวาสำรองครับทำให้โอกาสที่ปีศาจแดงจะมาเล่นกับดีลนี้อย่างจริงจังเนี่ยมีไม่สูงนักนะครับ แต่ว่ารายงานจากผู้สื่อข่าวระดับสูงสุดก็สามารถชี้ทางบอกเราได้นะครับว่าตัวนักเตะต้องการย้ายมาเล่นที่ยูไนเต็ดจริงๆแล้วครับ เพียงแต่แค่ซัมเมอร์นี้ทีมซื้อไม่ไหวแล้วครับ ก็อาจจะต้องรอให้ตัวนักเตะเนี่ยหมดสัญญาไปก่อนครับสถานการณ์ล่าสุดของปอล ป็อกบานะครับ รายงานจากโลอิก ทานซี่ผู้สื่อข่าวจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport สื่อ tier สอง ระบุตามรายงานเดิมจากโมฮัมเหม็ดบูฮับซี่ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งร่วมสังกัดว่า ป็อกบาสนใจข้อเสนอจากปารีสแซงต์แชร์กแมงจริงครับ แต่ว่าจะไม่ไปกระตุ้นหรือว่าบีบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ขาย ขณะเดียวกันครับลอริสเวลผู้สื่อข่าว tier สามจาก The Athletic รายงานเสริมนะครับว่ายูไนเต็ดเองต้องการเก็บป็อกบาไว้กับทีมต่อไปครับ และจะยังคงพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าป๊อก แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวก็ตามนะครับ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงยูไนเต็ดต้องหาจุดตรงกลางในการดีลกับมิโนไรโอล่าในรายละเอียดสัญญาที่ไรโอล่าพอใจครับ ฉะนั้นครับสรุปสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ เป เอส เช เนี่ยยังไม่ได้ยื่นนะครับ เพราะว่าข่าวจากสายฝรั่งเศสหลายสำนักก็ระบุว่าไม่ว่าพวกเขาเนี่ยจะสนใจป็อกบาหรือว่ามิดฟิลด์ตัวใหม่รายอื่น พวกเขาต้องหาทางผ่องถ่ายนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่มีออกไปก่อนครับ และนั่นก็ทำให้การขยับเดินดีลอย่างจริงจังเพื่อยื่นข้อเสนอค่อนข้างช้า และทำได้ไม่รวดเร็วมากนักครับ ส่วนเรื่องราวของเอดูอาโด กามาวินกานะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าวที่หนึ่งจากเทเลกราฟรายงานให้แฟนผีใจคอไม่ค่อยดีนะครับว่าตัวนักเตะต้องการย้ายไปเล่นที่สเปนมาตลอดปีที่ผ่านมา และยูไนเต็ดจะมุ่งเป้าไปที่ดีลวารานเป็นหลักก่อน ทีนี้พอดูบอลกับแนทไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดจากฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าวที่หนึ่งที่ Twitch โรมาโนก็ตอบแฟนบอลชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ดีลของกามาวินกายังไม่มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนครับ ฉะนั้นสถานการณ์ล่าสุดอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าทั้งยูไนเต็ด แรนส์ โจนาธานบาร์เน็ต เอเย่นชื่อดังของกามาวินกาและอีกทีมที่ให้ความสนใจอย่างเปแอสเชเนี่ยกำลังอยู่นิ่งๆเพื่อรอจังหวะว่าใครจะเปิดเกมก่อนครับ เพราะว่าถ้ายึดตามรายงานของดักเกอร์เนี่ยตัวกามาวินกาอยากไปที่สเปน แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าเวลานี้เนี่ยทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักด้านการเงินนะครับทำให้ทั้งสองทีมจากสเปนต้องการที่จะไปลุ้นเซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่า และเฉพาะซัมเมอร์นี้เนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยขอถอนตัวจากดีลนี้ไปก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าแรนส์คงไม่ชอบสถานการณ์ที่ไปรอเซ็นฟรีปีหน้าแน่ๆ เพราะว่าอย่างน้อยพวกเขาเนี่ยก็ต้องการเงินจากสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของทีมในเวลานี้ครับ ส่วน เป เอส เช เองเนี่ยก็เป็นทีมที่กามาวินกาสนใจครับ ฉะนั้นตัวนักเตะเนี่ยก็อยากจะรอดูท่าทีจาก เป เอส เช ก่อน จุดเปลี่ยนสำคัญคือถ้า เป เอส เช แจ้งกับบาร์เน็ตเอเย่นของกามาวินกาว่าไม่สนใจแล้วยูไนเต็ดก็จะมีโอกาสปิดดีลได้เร็วขึ้นครับดีลกามาวินกาจึงมีโอกาสจะเป็นดีลสุดท้ายของปีศาจแดงครับ เนื่องจากยังต้องรอชิงไหวชิงพริบกับทั้งบาร์เน็ต แรนส์ และก็เป เอส เช ไปจนถึงท้ายตลาดเลยครับ ปิดท้ายที่เรื่องของราฟาเอลวารานนะครับ ถ้ายึดจากรายงานของโรมาโน่ตลอดคืนที่ผ่านมาเนี่ย โรมาโน่ก็ยังคงยืนยันเหมือนดีลกามาวินกานะครับว่าไม่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนอกจากว่ายูไนเต็ดติดต่อกับเรอัลมาดริดและพร้อมจะยื่นข้อเสนอเมื่อเรอัลมาดริดแจ้งกลับมาว่าพร้อมขาย และตัวนักเตะพร้อมจะย้ายทีมครับแต่ว่าสื่อสเปนบางสื่อก็ออกตัวล้ำหน้าไปก่อนเพื่อนแบบไม่ต้องตีธงเลยนะครับ รายงานจากคาร์ลอส บอสติโยจากออนดาเซโรครับสื่อ tier สามระบุเลยนะครับว่าวารานจะย้ายจากเรอัลมาดริดไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตัวนักเตะไม่ต่อสัญญาและเอเย่นของพวกเขาอย่าง ซี เอ เอ Base กำลังติดต่อกับยูไนเต็ดอยู่ และข้อเสนอจากยูไนเต็ดจะไปที่เรอัลมาดริดในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ ซึ่งก็ต้องย้ำนะครับว่าข่าวนี้อยู่ในระดับ tier สาม ความน่าเชื่อถือระดับกลางๆเท่านั้นนะครับเรื่องนี้ครับก็ก่อให้เกิดคำถาม สอง ข้อ ข้อแรกคือเรอัลมาดริดอยากจะขายวารานไหม และข้อที่สอง ถ้าอยากจะขายเพราะอะไร ตอบข้อแรกนะครับ จริงๆเนี่ยเรอัลมาดริดก็อยากจะเก็บวารานไว้นะครับ แต่พวกเขาเนี่ยเจอปัญหาโควิดเล่นงานจริงๆ แม้ผลประกอบการตลอดฤดูกาลที่แล้วเรอัลจะพอพยุงตัวได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้แย่เท่ากับบาร์เซโลนาแต่พวกเขาก็ต้องการผ่องถ่ายนักเตะออกไปเพื่อปรับเพดานค่าเหนื่อย เพราะว่าขนาดทีมของเรอัลมาดริดตอนนี้บวมมาก แล้วก็มีนักเตะมากเกินไปครับ รายงานจาก The Athletic ครับระบุเพิ่มเติมนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยน่าจะลงตัวสุดถ้าวารานย้ายไปที่อังกฤษนะครับ เพราะเรอัลคงไม่พร้อมที่จะจ่ายสัญญาฉบับที่ดีที่สุดในชีวิตให้กับวารานในตอนนี้ เพราะใช่ครับเรอัลมาดริดไม่ได้อยู่ในสถานะที่วิกฤตมากก็จริงครับ แต่พวกเขาก็ต้องการจะเซฟเงินให้ได้มากที่สุด และยูไนเต็ดก็เดินดีลนี้อย่างระมัดระวังครับ ไม่ให้เรอัลมาดริดเนี่ยใช้พวกเขาเป็นเครื่องมือในการต่อสัญญานักเตะ และมีกระแสจากอังกฤษและสเปนที่เชื่อนะครับว่าดีลวารานจะมีความเข้มข้นมากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ ต้องรอความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดลุ้นไปพร้อมๆกับดูบอลกับแนทนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครจะคุยกันเต็มอิ่มในเรื่องปีศาจแดงและรู้จักเพื่อนใหม่ผมฝากลิงก์ไว้ที่ Tier One Club Open Chat ด้านล่างนะครับ กดไป add เข้ากลุ่มกันได้นะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Real Fan Travel and Sports